สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ โอ้คันนี้ครับ เอามาเปลี่ยนเกียร์ครับ modify ใหม่ครับ จะใส่เกียร์ ของปาเจโร่ครับ แกะออกแล้วนะ หน้าเกียร์เรือตะกะ หน้าเกียร์เรือ นี่เป็นเครื่องของลูกค้าตัวเก่าเลย โอ้ นี่ครับเกียร์ แต่ยังไม่ได้ล้างครับ เดี๋ยวล้างก่อน ล้างทำความสะอาดแล้วก็ ถ่ายน้ำมันเกียร์ครับ ถ่ายน้ำมันเกียร์ มันจะมีสองช่วงครับ ช่วงเกียร์ slow แล้วก็ ช่วงเกียร์หลักตัวเนี้ย ถ่ายน้ำมันสองช่วงครับ ไม่ใช่ว่าอันเดียวกันนะครับ ไม่ใช่นะ อันนี้ก็น้ำมัน ช่วงหนึ่ง อันนี้ก็อีกช่วงหนึ่งครับ ถ่ายสองช่วง ถ่ายออกให้หมดแล้วก็เปลี่ยนใส่ใหม่เลยครับ จะได้ไม่มีปัญหาครับ เจาะเหล็กทำอะไรนะ มีประกาศอะไร ฮะ เราอันไหน เราทดสอบมันได้
จากที่โทรเงาที่เลย จากที่โทรเงา
ฮะ
จากที่โทรเงาเนี่ย
เนี่ยยังไม่ทำสีอ่ะ เดี๋ยวไปถามช่าง เสิร์ชเอาสีอะไรตกลงเอาสีอะไร ไอ้หกล้อเนี่ยเอาสีอะไร เอา ไม่ได้ยิน
จ้าเขาก็ส่งราคาขายให้เรา
นี่ครับ
ราคาขายให้
ล้อโบกี้นี่ โบคัดเรียบร้อยครับพ่นสีรองพื้นเรียบร้อยครับ ก็ไม่รู้ช่าง จะจัดสีอะไรครับมีสีอยู่ในใจแล้วครับ รอชมครับรอชมครับ ก็ กระบะมันยาวเนาะก็เลยทำสองช่วงครับ เลยต้องใส่เสากลางเลยฮะ
บอกว่าช่วงนี้บอกน้องว่ายังทำไม่ได้คิดมากเลยนะ ใช่เดี๋ยวปรับราคา ราคาลงเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่แจ้ง
โอ้โห
ปรับราคา
ดูนะโอ้ ทรงเหล็กครับ เป็นเหล็กที่ได้มาตรฐานครับผม เอาสีอะไร
สีม่วง
หกล้อ
ม่วง
สีม่วง เจ้าของเขาใช่ไหม
ไม่รู้แหละ ไม่ไหนก็ชื่อบอกว่าสีม่วง
เหรอ เอาสีม่วง
ถามเจ้าของเขาว่าเอาสีอะไร
ไม่รู้แล้วไหนคันไหนสีแดง
เออ
อันเนี้ย
ไม่รู้หรอก
นี่ขอนแก่น
ฮะ
ไอ้กำลังขึ้นเนี่ย
ไหน
เนี่ยของขอนแก่นนะ
ไม่แก่นหรอก
อันนี้นะสีแดง ไอ้คันหกล้อแล้วลูกพี่สั่งสีม่วงอะ นี่ไง น่าจะเป็นคันนี้แหละสีแดง ช่างเอ็นกำลังประดิษฐ์อยู่ครับ หกล้อนั่นก็สีม่วงฮะโอเคครับสีม่วงก็สวยครับ ม่วงดำเนาะ โอ้นี่ครับช่างตั้มนะ อ้าวนี่ ไงล่ะ ไงเป็นไงแจ่มเลย โอ้โหโปสีไปนี่แจ่มเลยครับ เนี่ยครับยกขึ้นนี่โห <laughs> ช่างตั้มก็ได้แจ่มมากเลย กำลังตัดกระบะมันนะ กระบะคันไหนเนาะ ก็รอคิวทำสีครับ ก็ ขัดแล้วแหละมีลูกน้องมาขัดรอแล้วแหละ เอ้า รถไถทำอะไรเนาะ โอ้ที่ตัดเหล็กเมื่อกี้เอามาปะนี่นี่เอง ไอ้ ฐานในขุดมันฮะ โอ้นี่ครับเลาะอันเก่าออกครับ เราทำใหม่เลย เนี่ยเขากำลังตัดเหล็กอยู่ข้างหลังนี่ เอาเพลานี่มาทำอะไร เดี๋ยวไปดูว่าตัดเหล็กเสร็จยัง ก็น่าจะตัดเหล็กทำไอ้ผานนี่แหละ เธอพานนี่เลย เธอทำไมหรือสม
ส้ม อยู่นี่
วิ เนี่ยตัดเอามาปะเอามาซ่อม จัดให้ ได้แล้วบ้างนะ ที่อูก็ประมาณนี้ครับมีข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ โอ้นี่ไงใบผานใบขุด ผานขุดผานขุด ได้แพ็ค อาทิตย์หนึ่งครับเสร็จครับช่างเอ็นบอกว่าอาทิตย์หนึ่งเสร็จ คนเดียว เพราะว่าเป็นรถไม่มีดำอะธรรมดา อันนี้ครับบังโคลนก็ดัดรอแล้วเนี่ย โอ้เจ้าโฟวิวนี่ก็เกือบจะได้โลดแล่นแล้วครับ โอเคครับอดใจรอสักครู่ครับติดตามกันเรื่อยๆครับ น่าจะได้เห็นเจ้าหกล้อนั้นก่อนครับเพราะว่า ช่างจะทำสีหกล้อก่อนครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ